ลาย เธอจะอ้างว่าเธอท้องไม่ได้นะ เธอจะมาแย่งที่นั่งคนอื่นไม่ได้นะ นี่เธอนั่งกินที่มากเลย เออ แล้วฉันจะนั่งตรงไหน ฉันถามหน่อยลาย เธอจะให้ฉันนั่งตรงไหน เธอไม่ต้องมาทำตาปิบๆเลย หลบได้ไหม ให้นั่งด้วยได้ไหม ขอพื้นที่เนี่ย จะมาอ้างว่าท้องไม่ได้นะ จะมาอ้างว่าท้องไม่ได้นะ แล้วจะมาแย่งที่นั่งคนอื่นเนี่ย เว้ย มันดื้อจัง ลงไปเลย จะลงไหม ทำไมเธอเป็นแบบนี้ ทำไมเธอพูดยากจังเลย มาอ้างว่าแต่ท้องแต่ท้องเนี่ย ไม่ได้เลยนะ เธอจะมาเอาความอ้วนของเธอน่ะ <laughs> เธอจะมาเอาความอ้วนของเธอน่ะ <laughs> เอาลงเถอะ เอาลงเถอะนะ ให้ฉันนั่งเถอะ ให้แม่นั่งหน่อย ให้แม่นั่งหน่อยนะ นะ นะ ให้แม่นั่งหน่อยนะ นะลายนะ เงี้ยว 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 ดูความน่ารักของเขาฉี ฉีเขาก็เฉย เฉย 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 เงี้ยว เงี้ยว กินพื้นที่เหลือเกิน ที่สุดในสามโลก ทาสแมว ทาสแมว ทาสแมว